สบายดีสวัสดีท่านผู้ชมมนุษย์กิพาท่านผู้ชมมากาบไวสักกาบุชาขอพรอ,อยู่ที่ทว,วัดพระธาตุโพนแขวงสวรรคเขตนพีนอวะวัดพระธาตุโพนนี้เป็นวัดเก่าวัดแก่ของชาวเมืองสวรรค์เขตนพีนอาะทางเข้าจะมีทางเข้าได้สองทางนาพีนอาะนี่ก็คือทางหน้าแล้วก็ทางหลังก็มีทางเขา้า ทางใหญ่แบบนี้คือกันเนาะพี่น้องเนาะในเมื่อเฮาเข้ามาแล้วเฮาก็มาซ่าเอาดอกไม้ทูกเทียนและคันมงเบงเพื่อไปกราบไหวเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและญาติพี่น้องทุกทัวนาเนาะ que วัดนี้เป็นวัดที่ักดิ์สิทธิ์นะพี่น้องเนาะแต่ละมือชาวพุทธชนิกชนมากราบไหว้มาขอพรมาละมาแก่แต่ละมือก็หลายหลายหลายคนเนาะพี่น้องเนาะก่อนเ่าจะไปกราบไหว้เขามาไต่ทูตไต่เทียนแล้วจึงเข้าไปกราบไหวข้ขอพรนับเพลนเนาะพี่น้องเนาะ ่วดข้างทางนี้เพื่อนที่มีครับมีบูชาขันห้าขันแปดดอกไม้ทูบเทียนเพื่อสิมาบะเนาะพี่น้องเนาะือวาหลังจากที่ทานบะแล้วไผไดพุ่นสาเร็จเพื่อนก็มาแก่แลก็มาเอาทูบเอาเทียนเอาขันห้าขันแปดอยู่นี่คือกันเนาะพี่น้องเนาะมาแก่หลังจากเขาทําพิธีแล้วแล้วเอาก็มาแล้ว มึงสะทานที่วัดนั่งนอนเนาะัดั เป็นวัดที่บยง่าบรันดเนอกพี่น้องเนาะแต่เพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์นี้เกินลอยรวนไงวกคนเราหรือว่าพี่น้องชาวไทยเอาก็มาบะมาบุญมาแก้กันอยู่ที่นี้เห็นคือกันเนาอพี่น้องเนาะโอเคหลังจากเข้าไปชมแล้วเอาก็จิไปหลังวัด ไปให้อาหารปลาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ทางล่างวัดนี้เพิ่นสิมีนองสะกวางใหญ่แล้วก็มีปูมีปลามีปลาพวกปลาพาปลาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเอาจะมาให้อาหารปลากันเลยเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าท่านไจะปล่อยปูปล่อยอาบปลา ปล่อยหอยปล่อยเอียนปล่อยอย่างคือคือกันเนาะพี่น้องเนาะสามารถเอามาปล่อยไว้ทางหลังวัดนี่ได้เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือสระหลังวัดเนาะพี่น้องเนาะเป็นสระที่กว้างใหญ่หลายเนาะพี่น้อง มาพึ่งน้ำกันเลยเนาะพี่น้องนะบรรยากาศมอนเน้ก็สวยงามดีเนาะพี่น้องแดดก,ก็พอดีบ่ฮอนบหนาหลายพอดีอยเนาะพี่น้องเอ็นว่าพี่น้องเป็นสะที่กว้างใหญ่หลาย,ยาวโอเคไปบึงปูบวงปลาเลยเนาะพี่น้องทางภาคนี้พวกน้องๆพวกเพิ่นก็น มาให้อาหารปลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่อยากปล่อยปูปล่อยปลาก็มาปล่อยกันไดที่นี่เลยเนาะพี่น้องไปยังให้อาหารปลาก็มาให้สามารถมาให้ได้ยุนี่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคน้องพี่น้องนะสำหรับพี่มีก็ขวจุบโคลาไปเพียงเท่านี้ของเ้อขอราะโมโบใจที่แวะมาพึ่งมันซุ่ม้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต,ต่อไปน้องพี่น้องนะโอเคน้องพี่น้องสำหรับพี่นี้ขอข่าวคำว่าสปายดีสวัสดีเอาไว้พอกันในคลิปต,ต่อไปน้องพี่น้องนะ